สวัสดีค่ะ แพรวพราวแสงทองค่ะ เอาบ่ต้องลูกดอกอะ
อุ้ย
บางทีเรามานอนหนุนตักเข้าห้องเก็บเสื้อผ้าให้พี่น้อง หนูจะเตรียมตัวไปเที่ยวไหนคะ หนูจะเตรียมตัวไปเที่ยวสมุยค่ะ ไปเที่ยวสมุยค่ะ จะไปเที่ยวเย่ เย่ โอเค โอเค ใครจะไปเที่ยวเย่เย่เย่ พี่น้องบางทีเรามีแต่สูทเป็นตาซั่ง ดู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  อันนี้ก็จะ พับไปก่อน อ่ะ พับช่วยแม่หรือเปล่าคะ นี่ดูสิ นี่ดูสิ ชุดสวยๆทั้งนั้นเลย เนี่ย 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 เออ อ่ะ โอเค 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 เอา เดี๋ยวนั่ง เดี๋ยวลูกแนวใดนี่ลูก ฮะ เดี๋ยวแม่หาแนวห้องให้กัน อ่ะ อ่ะ แม่ เสื้อผ้าแม่บ่ทันได้นี่ อ่ะ นี่จะทำอะไรช่วยแม่ ทำอะไรช่วยแม่ อันนี้อ่ะ กินไปกินให้มันอิ่ม แม่ ไม่กินแล้วอ่ะ เอาใส่กับพับซอยแม่ อย่าพังเด้ ไปพับซอยแม่ ห้ามพัง โอเค โอเค number one พี่น้องคะ อันนี้คือชุดว่ายน้ำของน้อง ชุดว่ายน้ำของน้องนะคะ ทุกคนดูนี่ นี่ รอชมนะคะ โอ้ย น่ารักมาก เนี่ย รอชมนะคะ เดี๋ยวเด้อ โอเค จุ๊บ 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 อันนี้เสื้อที่เราจะใส่ไปพรุ่งนี้ ห้าบรีดไปเลยเหรอเอ๊ะ รีดไปเลยดีกว่า
รีดไปแล้ว ใส่ไปมันก็ยาวขึ้น
ใส่ทุกคนเหรอจ๊ะพี่แพรว สีขาว
ใช่ ใส่ทุกคน เดินทางพรุ่งนี้ใส่ทุกคนนะคะ มา มาเก็บเสื้อผ้าซอยแม่นี่ได้เด้อ
เก็บอย่าหาอย่าแอว จำปี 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 หัวได้ปะ
นี่เห็นบ่ชุดนี้ เสื้อได้นี่พี่น้อง เสื้อได้นี่
จำปี
อ๋อ นี่ไงชุดนี้ยังไม่ใส่
อุ้ยชุดนี้สวยจัง
ชุดไปซักหนึ่งแล้ว
นี่ อันนี้ชุดใคร ชุดเจ้าหญิงหรือเปล่า เอาไปใส่ยืนบนทะเลสวยๆกับคุณแม่
นี่ยังใส่ทุกคน
ปุ๊จุปุ๊จุ สีขาวจ้ะ ใส่เดินทางจ้ะ เสื้อนาริตาใส่เดินทาง กระเป๋าน้อยๆนี่เฉพาะชุด แต่ว่าพวกผ้าเช็ดตัวของ ผ้าเช็ดตัวน้องมีอยู่โรงแรมอยู่แล้ว พวกผ้าห่มน้องต่างหาก ผ้าห่มผ้าอ้อมก็จะเอาใส่ในกระเป๋าคุณแม่ แล้วก็พวกเครื่องอาบน้ำอะไรต่างๆของน้องก็จะใส่ในกระเป๋าของคุณแม่นะคะ ชุดนี้นะคะ มื้อไหนก็ลองใส่เบิ่งแล้วต่างหากแห้ง อีกหน่อยหนูก็ใส่ไม่ได้แล้วลูก
ผีหลอก ผีหลอก
โอ๊ย ไม่มีใครอยู่
นี่ แล้วก็ อันนี้สีเหลืองค่ะ
นี่ดอก
นี่
อ่ะจุบจุบจุบเสีย
สีเหลืองค่ะ
เจ้าไก่ยังนอนหรอก็ตื่นอะไรยังมง
แล้วก็ชุดนี้น่าจะ FC ส่งมาให้นะตอนนั้นน่ะ
น้องแงะ
โอ้ยน่ารักจัง
จุบแล้วจุบจ่าแล้ว
เนี่ยเห็นไหม แต่มันจะมีอีกสีหนึ่งเป็นสีเทาอ่ะ เนี่ยหมวก เดี๋ยวนะ
คนอยู่นี่แหละนี่
มีหมวกด้วยนะอันนี้น่ะนี่เห็นไหม นาริตาแม่ใส่หมวกหนูแล้วลูก
นี่คุณแม่ยัง
เอ้า
ว่ากันนี่
แม่ใส่ให้อ่ะหนึ่งจองจ้ำตึงตึงกระตึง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 กระตึงตึงตึง อ่ะปูจูปูจูแม่ก่อนอ่ะปูจูแม่ก่อนปูจูก่อนบอกปูจูได้ชูมือนี่ อย่านะ อุ้ยเบิ่งกระเป๋าเบิ่งกระเป๋าอันสีแดงกระเป๋าน้ำตาลใช่ไหม
ใช่ค่ะ
สีชมพูกระเป๋าพี่เอ
สองใบค่ะ
อันใหญ่ของคุณแม่แล้วก็ของคุณลูกค่ะ นี่ นี่นี่ ชุดลูกชุดแม่
กกกก
อะไร
ไม่มีใครอยู่
โอ้ ปื๊ด
อะไร
ใส่ไม่ง่าย
อ่า
ไม่เป็นไร
ไม่มีใครค่ะ พวกนี้ก็จะเป็นชุดไซเลนแบบชิวๆสบายๆนะคะ มันนั้นไปสื่ออ่ะถ้าไปสื่อใส่ข้างเอก เส้นทันเนาะไปก็ไปเหลือก็น้องเองเลยเสือปากกระแรงเอาไปน้ำกันเสือปากกระแรง
โอ้
นี่แล้วก็นี่ด้วย
เอาแล้วสิเสียหนาอยู่
สนุกใจล่ะลูกเอ้ยเสื้อผ้ารอบนี้
บุละ บุละแค่อย่างมันเฮ็ดดึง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 
ดึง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 
มาได้ยังเป็นจังหวะอะไรแจ้งด่า
อ่ะ อ้าว
เข้ากันเลย
นี่
เดี๋ยวบอก
เออสวย
อยากคือสีสีสวย เจีย
นี่อย่างลูก และเวลาเดินทางเราก็จะไม่ลืมนี่คือนี่เลยนะคะมามิโปโกะค่ะ เออ แล้วแม่ค่อย ยก มา ไหนคะนี่นี่
จ๋าทำไมตัวใหญ่จัง
เอาไปอันหนึ่ง
เอ้ยสะเบิร์ดละพี่น้องเอ้ย น้องพี่ พี่น้อง น้องพี่
เนาะ เอาของไปเขียว
ก็จะสร้างเลยนี่
เออชุดนี้แหละที่รถทหารมือเรือมันอ่ะไม่มีเสือข้างในอีกดิ
เสื้อ เสื้อข้างในมันสีแดงเหรอ
ตัวนี้หรือเปล่า
ตัวนี้บ่
ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้แหละ
ใช่ไหม
แม่น มันจะออกเป็นลุงๆเออตัวนี้แหละ
เออ เอาอีอ้วน ตัวนี้ไปด้วย
นี่อย่างของเลยที่ก่อน
ห้องเลย
กลับไปในแบรนด์นี่
เดี๋ยวห้องเลยเอาไปเบิดแล้วนี่จะบ้าน เคลียร์ของลูกกัน
ผักหน่อยของอันนี้ เอ้าของนาฬิตาตัวนี้คือตัวนี้ ของนั่นอันนี้
ใช่ห้องเหลือตัวนี้ แต่ห้องนาริตาอยู่ใส่
เอ้ยกวางวันนี้เอาไปซักไปเลย
เหลือห้องนาริตาอันน้อยๆเขาไม่เห็น
อยู่ใส่ใส่ซักทำนี้เลย
ก็อยู่น้ำกัน
โอ้ยยงใส่ก็จะมาเห็น อันนี้ตัวเอใส่เราบอกอันนี้ ใส่ว่ามี
โบแมน
ก็อยู่นี่เอาไปเบิดเลย
อีกตัวหนึ่ง อืม
ไม่มีค่ะ
อย่าว่าไปเบิ่งใหม่
ก็พวกนี้เลี้ยงกันมาสันเอา
โบแมนนาริตาก็อยู่นี่โลด
ไปซักอยู่บนเราเอา
เอ้ยยังไปเบิ่งที่ไหนอยู่หัน อยู่ในห้องบ่เคยว่างไว้ของนาริตาก็มี
มันมีสนิทจ๋าไม่ต่อยกับเป็นรถเอามากมาหัน ไอ้ไก่เราไปเอาไอ้ต่างมันไม่ลงเท่า โอ้ยซักมือของลูกอีกแล้ว
พูดถูกไหมยัง
คุณตา
อย่าน้ำลายมาพูดถูกแบบไม่เล่นค่ะอย่า
เฮ้ย
ดีใจจังเลยเย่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 จะไปเที่ยวแล้วจะไปเที่ยวแล้ว ขั้นเขียว
ได้สีขาว ฮัลโหล
หืม
สีขาวใช่
อยู่ทางหลังนี่อยู่ ว่างอยู่ทางอันนั้น พี่น้องเอ้ย เนี่ยจะมีชุดนี่พร้อมแต่ว่า เอาเดี๋ยวหากางเกงก่อนนะชุดนี้อ่ะ <laughs> จะหักบ่ เห็นแต่หมวกกับเสื้อว่ะเฮ้ย ไม่ใส่ว่ะ อะไรเนี่ย อ๋อตัวนี้ ตัวนี้ด้วยนะคะพรุ่งนี้เราก็จะเดินทาง ขึ้นเครื่องไปกรุงเทพสุวรรณภูมิ 8:45 8:45แต่คืนนี้เราจะไปนอนอุบลแต่ป่าแจ๋วกับลุงเคนน่ะเพิ่นจะตื่นแต่เช้าเอาแต่ว่าเราจะไปนอนอุบลคืนนี้กัน
จำปีจำจำ
ชุดไหนจะใส่น้ำตาลแยกจากกระเป๋านี้ก็ได้นะ
ค่ะ
เพราะว่า อะไรลูก
ชุดไหนจะใส่แปลว่าไง
ไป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 แม่แม่แม่
ชุดไหนใส่แล้วกัน
อ๋อหนูเอาถุงมาอยู่
ก่อนขึ้นเครื่องเราก็ใส่กระเป๋าเอาไว้ในรถจริงๆนะมันจะโมเดลนักกระเป๋า
อ๋อ
เจ้าหิวนอน
ก็คือไม่ต้องเอาไปด้วยใช่ไหมคะ
ลืมซักค่ะ
แม่ชุดที่ใส่มือนี้ก็มือแรงกับบ่ต้องเอา
ไม่ได้เอามา
โอเค
ไปน้ำเอาใส่ในรถไว้
อุ้ย
อะไรลูกอะไรอะไรอะไรคือเสียงดังแท้วะ
อุ้ยคือก็หิวนอนนี่อุ้ยไปรับในรถบอกอุ้ยอุ้ยอุ้ย ลืมซักค่ะ
อันนี้อะ
ซักอยู่อุบลค่ะ เอาไปนั่งอยู่ไปซักหรอกไม่นั่งเลย
อันนี้อะ ข้าวเดียวได้แล้วนี่ไม่ต่อยไปยองให้ข้าวเดียวเนี่ยนี่
เอามันบ่แหง
แห้งบ่แห้งก็อันตากในรถไปเพราะว่า มันแดดแห้งอยู่ดอก
ก็ไปซักคุณกันเลยมาแรงไปโถ
บ่เอาไปยองรถ
ไป
ตากไปในรถมาแรงก็สิได้รีดพอดี
ไปห้อง
นี่ แม่
เดี๋ยว
ก็ขึ้นเสียงสูงเนี่ยลูก แม่ แม่ รอบนี้มีใครไปบ้างนะคะแพรวผ้าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นาริตะป้าแจ๋วลุงเคน
เดี๋ยวไปเลย
น้องน้ำตาลนุชซี่น้องเอคุณอา หมดแล้วมั้งเนาะ
หมดแล้วจ้ะ
9 คน นี่9 คนนะคะทริปนี้เราจะไป กันแบบว่า ครั้งแรกทริปทะเลของน้องนาริตะ
ไอ้อ้วนเอ้ย
เอา แล้วก็ของป้าแจ๋วด้วยนะจ๊ะ
เมาแล้ว ของหนูด้วย
ของนาริของน้ำตาลด้วยโอ้มีแต่คนตื่นเต้นพี่น้องเอ้ย มีแต่คนตื่นเต้นอ๋อแสดงว่ากางเกงตัวนี้มันคู่กับเสื้อตัวนี้หรือเปล่าวะ
พุงจะอยู่ไหนไหนพุงพุงอยู่ไหน พุงอยู่ไหนพุงอ่ะ พุงอยู่นั่นใช่ไหม พุงอยู่นั่นใช่ไหมจะกิน
โอเค
โอ้
โอ้ยลูก อุ้ยคือตังฮักเท่
อุ้ย
พี่ว่าเอาทอนนี้ได้เด้อโอ้ย
ฟังมึงก่อน
อีหนูเห็นหนาแล้วสร้างอะไรลูก
อุ้ยเอาอันนี้ขึ้นต้นเลย
ไหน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 ใครจะไปเที่ยวอย่าดึงพี่น้ำตาลเลยลูก
โอเคเขาออกจะได้สิเลนโชว์นะ
อ๋อฉันจะเล่น ไป
เล่น
ปากคาบโชว์เลย
ไปเลย
จึง
ไปไหน
ละ
จึงจูดึงจูดึงจูดึงดึงจูดึงจูดึงจูดึงดึง ไปไหนไปไหนไปกันเลยลูกพี่
โอ้
โอ้ยตามแมว
นี่ใช่เฉพาะชุด
ล้มนะลูก
ชุดนอนเลย ถุงเจ้ากันเปื้อนแล้ว เดี๋ยวไปหาชุดก่อน เข้าไป โอเค
กระเป๋าแบ่งของร่วมเดินทางเลย นี่นอน
เป็นไงลูก ของนอกสิลูก โอเคนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะเดินทางรอติดตามการเดินทางของเราถ่ายคลิปถ่ายรูปรับรองว่า คือแบบจุใจอย่างแน่นอนชุดคุณแม่ก็เยอะชุดคุณลูกก็เยอะโอเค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 ไปเข้าไปไปไป เมียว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 โอเคบ๊ายบายสวัสดีค่ะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ ปิดคลิปไหมลูก